เล่นเกมไงถามแปลก
อืมออมโดนกวนกลับ
เอากดกดกด
ออมยอมเหรอ ใครมาลงมาเร็วเสียงนี้ออมสินใช่ไหม ใช่ปะ
เร็วๆดิรออะไรอ่ะ
จะกดรัวไปไหน
แป๊บนึงแป๊บนึงไปเถอะละ ปิ้ง
เล่นแบบกากๆกันไปเลย
หลิวแม่ง แน่จริงเล่นถอดชุดไปละให้มวยใส่ชุดคนเดียว
ยังไงก็แพ้อยู่ดีโถ
ริวแม่งขี้โกงยังไง เต็มตัวริว
เฮ้ยใครทักเฟซมาวะเนี่ย
โอ้ยไอ้ริว
ไอ้บ้า
โมยเอาไปเก็บก่อน
อุ้ยอื้อหือรู้เรื่องเลย โหแม่งเก็บเรียบหมดเลยไอเทม ตูนนี่ไม่โดนวะโดนเฉย What do you mean กำแมอีอี เอาผีไป เฮ้ยอือหือ อือหือ
แล้วเธอมันคิดไง
สองเด้ง สองเด้งเลยอะ
อ้า
ตุ่นตุ่นตุ่นของใคร
หลิวแม่งขี้โกงยังไม่ส่งมาเต็มเลย
อุ้ย เฮ้ย แม่มดแม่มด
เฮ้ยมันเกตมันเกต
เอาแม่มดขึ้นไป
ไอ้มอย
เอาตกเฉย <laughs> สะใจแป๊บ
อู้มันเกตเต็มตูดไปแล้ว
ติดนั่นไงว่าแล้ว ไม่ใช่ทางตรง ที่โหลเฉย
ริวขอเกตก่อนได้ไหม
What do you มีอุ้ย เกือบโดนตุ่น
อืม ยอม
ใส่วิ่งเดียวไม่เอาใส่เกต
ผมว่าริวแม่งโกงแม่งเล่นใส่เกต โอ้
เอาเราให้ ต้องแบ่งปัน ชิบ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 อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้โหเข้าได้แล้ว เฮ้ยมีอะไรจะบอกอะ โลโลโลอัดคลิปอยู่ <laughs>
ไม่บอกว่ะ